จำลองในพื้นที่ป่ามาเขาก็จะมีความแข็งแรงทนทานต่อสภาพอากาศ ที่ตอขรรค์ชัยก็จะเลี้ยงไก่แบบนี้จนถึง
คนสู้ชีวิต อดีตไม่สวยหรอก
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ผมยิทธิพิชาติตอขรรค์ชัยฟาร์มมหาสารคามนะครับ วันนี้ก็จะพาทุกท่านมาอัปเดตสุขภาพไก่หลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับ ผมก็ได้ลงคลิปในเรื่องของการจัดชุดยาแรงสำหรับป้องกันในเรื่องของอหิวาและก็เรื่องของโรคหวัดต่างๆนะครับนี่ครับที่อยู่ด้านหลังของผมนี้นะครับ ไก่ที่อยู่ในฝูงชุดนี้ที่เราทำการให้ยาไปโอเคครับมาดูกันเลยครับว่าความสมบูรณ์ของไก่ชุดนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับ ทำการติดเก็บทำประวัติชัดเจนทุกตัวนะครับ ชุดนี้มีลูกพ่อหลักแม่หลักของเราทุกแทบทุกตัวนะครับ ที่เราปล่อยรวมกันไว้ เราทำการให้วัคซีนมาแล้วสองเที่ยวนะครับ ชุดนี้วัคซีนอหิวา วัคซีนนิวคาสเซิลวัคซีนฝีดาษนะครับ ให้มาครบ การปล่อยฝูงแบบนี้ก็จะมีทั้งผลดีทั้งผลเสียนะครับ ก็คือมันเป็นระบบฟาร์มเปิด ก็จะมีในเรื่องของลมฝน ถ้าเราสามารถเลี้ยงให้เติบโตในสภาพแวดล้อมแบบนี้ได้ก็คือ หลังจาก ห้าหก เดือนขึ้นไปแล้วนะครับ เขาจะมีร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์มากนะครับ ไปอยู่กับพี่น้องท่านใดก็สามารถทนต่อสภาพอากาศได้ ไม่แพ้อากาศง่ายนะครับสำคัญที่สุดก็คือธรรมชาติครับ เพราะว่าไก่ก็คือเป็นสัตว์ป่า ต้นกำเนิดของเขาก็คือเป็นสัตว์ป่านะครับ ถ้าเขาได้เจริญเติบโตอยู่ในสภาพแวดล้อมที่จำลองในพื้นที่ป่ามา เขาก็จะมีความแข็งแรงทนทานต่อสภาพอากาศที่ตอขรรค์ชัยก็จะเลี้ยงไก่แบบนี้จนถึงอายุประมาณเจ็ดเดือนนะครับ เราถึงจะเริ่มจับครอบนะครับ แต่ในช่วงประมาณสี่เดือน ช่วงที่เราจับ ออกมาจากคอกอนุบาลนะครับ ก็จะมีปัญหาเรื่องหวัดเป็นเรื่องธรรมดา เนื่องจากว่าไก่เขาเปลี่ยนที่นอนนะครับ เปลี่ยนจาก ที่เคยอยู่ในโรงเรือน ได้รับการประคบประหงมอย่างดีก็ มาอยู่พื้นที่เปิดนะครับ ซึ่งมีแดดลมฝน และก็กลางคืนก็มียุงด้วย ก็ต้องมีเจ็บมีป่วยธรรมดา แต่หลังจากที่เราทำการวัคซีนทำการให้ยาเดือนละหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะเป็นสภาพแบบนี้ สดชื่นแจ่มใส ปกติแล้วเลี้ยงไก่หน้าฝนเนี่ยนะครับ ถ้าเราไม่ทำทุกขั้นตอนให้ครบนะครับ จะมีปัญหาตามมาแน่นอน เรื่องโรคภัยไข้เจ็บนี่เห็นชัดเจนเลย นะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของหวัด นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหวัดเจ็บตาหวัดหน้าบวมเนี่ยเห็นได้ชัดนะครับ มีขึ้นมาแน่นอนถ้าเราไม่ทำการป้องกันนำข้อมูลมาให้กับพี่น้องได้ชมกันครับ ถือว่าเป็นการแชร์ประสบการณ์นะครับ การเลี้ยงไก่การ บำรุงไก่ ของแต่ละซุ้มแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันนะครับ มันไม่มีสูตรตายตัวนะครับ พี่น้องท่านใดถนัดแบบไหน เคยใช้ยังไงก็ลองดู แต่ผมก็ทำแบบนี้ ใครจะเอาไปลองปรับใช้กับ ฟาร์มกับซุ้มของพี่น้องก็ลองดูได้สำหรับวันนี้ก็พาทุกท่านนั้นมาติดตามผลช่วงนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราด้วยนะครับต.ขรรค์ชัยฟาร์มมหาสารคาม นะครับหรือว่าต.ขรรค์ชัยเหล่าไก่เงินล้าน ทุกช่องนะครับฝากติดตามด้วยถ้าทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe แล้วนะครับแคปหน้าจอส่งมาที่ไลน์เบอร์ทู ศูนย์ แปด สาม สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ เจ็ด หนึ่งอยากได้ชุด วี ไอ พี ชุดไหนทักผมเข้ามาได้ครับเดี๋ยวผมจัดให้เน้นๆแน่นอนที่นี่เราไม่มีกั๊กนะครับพัฒนามาเพื่อแบ่งปันเพื่อพี่น้องทุกชนชั้นสามารถจับต้องได้นะครับที่ต.ขรรค์ชัยฟาร์มมหาสารคามสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม